สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้แม่แอ้วพามาดู แม่เป็ดนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนตัวให้ดูแล้วค่ะ 360 องศานะคะ สำหรับ ผู้ชมที่น่ารักอยากจะ เอาไปเลี้ยงต่อนะคะ ขยายพันธุ์แม่สีเทานะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นแม่ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะลวดลายนะคะ นี่ค่ะ ลวดลายของแม่เป็ดนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลายจะเป็นจะแบบ สีเทานี่จะแบบเหลื่อมล้ำเหลื่อมเขาเรียกอะไร พูดไม่ถูกเหมือนกัน นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆค่ะดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่า request มาเนาะ คุณผู้ชมที่น่ารักบอกว่าขอดูตัวนี้ใกล้ๆหน่อยนะครับ แม่แอ้วจัดให้เลยค่ะ ก็ต้องขออภัยเมื่อวานแม่แอ้วไม่ได้อยู่บ้านเนาะแม่แอ้วไปโรงพยาบาลนะคะ ไปอยู่โรงพยาบาลทั้งวันเลยนะคะเมื่อวานนะคะ กลับมาก็มืดค่ำแล้วเนาะแล้วก็ หุงหาอาหารมันก็ไม่ได้มารีวิวให้ดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะแต่วันนี้ได้โอกาสเนี่ยค่ะ เห็นไหม มีผู้เลี้ยงมาด้วยนี่ มีผู้เลี้ยงมา ก็จะมีลูกเป็ด หิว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  ขอบคุณสำหรับการติดตาม พ่อพันธุ์ สีเทา ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ